มาต่อกันที่เรื่องนี้ค่ะ หลังจากที่ก็เรียกว่าปีนี้นะเป็นปีดราม่าพศจริงๆนะคะแต่ว่าพศที่มีคนติดตามกันเยอะช่วงไลฟ์สดเนี่ยกลายเป็นอดีตพศกลายเป็นอดีตพระไปแล้วแล้วก็นำเสนอไปแล้วหลังจากที่อดีตพระมหาไพวัลย์นะคะก็มีการลาสิกขาแล้วก็สึกไปแล้วแล้วตอนนี้ก็เป็นทิดไพรวัลย์แต่ดูเหมือนว่าพอหลังจากสึกออกมานะเขาก็จะมีแคปชั่นต่างๆมีการโพสต์ต่างๆที่ค่อนข้างที่จะแซ่บๆอยู่เหมือนกันนะคะเรียกว่าอุ๊ยเห็นเป็นข่าวทุกวันเลยอย่างล่าสุดเนี่ยทิดไพรวัลย์เนี่ยสึกออกมาโอ้มีการฟาดกลับไปยังซินแสชื่อดังเพราะว่าซินแสคนนี้ออกมาทำนายทายทักฤกษ์สึกของทิดไพรวัลย์ว่าเสมือนการกินยาพิษทิดไพรวัลย์ก็เลยตอบกลับว่าอย่างไรจากกรณีซินแสเข่งหรือว่านายชนทัศน์ฤทัยผ่องนะคะผู้อำนวยการสถาบันโหราศาสตร์พยากรณ์แห่งประเทศไทยออกมาผ่าดวงฤกษ์ยามที่เป็นมงคลในการลาสิกขาเพศสมณะจากการเป็นพระของอดีตพระมหาไพรวัลย์ว่าเนี่ยทิดไพรวัลย์นะเกิดวันที่2เดือนตุลาคมนี่รู้วันเดือนปีเกิดด้วย2534ปีมะแม่ธาตุทองแล้วปีนี้ปี64เป็นปีฉลูธาตุทองเป็นปีชงปีปะทะที่จะก่อให้เกิดมรสุมความวุ่นวายต่อดวงชะตาสร้างความแตกแยกสับสนไม่ปรองดอง นี่หมอซินแสเข่งบอกแบบนี้แล้วก็บอกว่าเลิกสึกที่เขาสึกไปวันศุกร์ที่3ใช่ไหมคะ ในช่วง 9:45 น.เนี่ยไม่ควรใช้ฤกษ์สึกในวันนั้นแล้วก็ปีนี้เพราะเป็นปีที่ปะทะต่อดวงชะตาแล้วก็เดี๋ยวจะมีผลต่อดวงชะตาเหมือนกินยาพิษเข้าไปก่อให้เกิดปัญหาความไม่สมหวังในชีวิตเกิดความผิดเพี้ยนในการกระทำนี่ทำนายทายทักออกมาแบบนี้แล้วก็บอกด้วยว่าชายหรือหญิงใดก็ตามที่สละกิเลสบวชเป็นพระหรือหญิงใดที่บวชเป็นแม่ชีพอจะสึกจากการบวชเหมือนมีชีวิตที่เกิดใหม่เพื่อสละความทุกข์ความโศกบวชเพื่อให้กับบุพการีควรต้องมีฤกษ์ยามด้วยนะนี่ บวชก็ต้องมีฤกษ์ยามจะสึกก็ต้องมีฤกษ์ยามนะคะเพื่อชีวิตที่ดีในอนาคตต่อไปทีนี้เนี่ยซินแสเข่งก็พูดถึงดวงชะตาของอดีตพระไพรวัลย์บอกว่าอาจจะมีคู่ซี้หรือคู่ปีสมพงษ์ที่มักจะทำอะไรก็ รู้สึกจะเห็นด้วยในการกระทำด้วยกันสองท่านก็บอกว่าก็คือหมอปลาที่เกิดในปีที่เสริมมีดวงสมพงษ์ซึ่งกันและกันอีกท่านหนึ่งคือพระมหาสมปองเพื่อนที่เป็นคู่สมพงษ์คู่ซี้ที่เหมือนเข้าใจซึ่งกันและกันเหมือนมองตาแล้วรู้ใจแต่ดวงของทั้งสองท่านก็ถือว่าตกอยู่ในดวงที่เป็นปีให้ร้ายที่จะก่อให้เกิดความเป็นศัตรูอ่ะนอกจากจะบอกว่าดวงของทิดไพรวัลย์เป็นอย่างไรแล้วก็บอกถึงดวงหมอปลาแล้วก็พระมหาสมปองด้วยนะคะทีนี้ซินแสเข่งเนี่ยก็ผ่าดวงออกมาแบบนี้ค่ะว่าทิดไพรวัลย์ก็ผ่าดวงออกมาแบบนี้อย่างที่เราเล่าให้ฟัง ทีนี้นะทิดไพรวัลย์หรือว่าอดีตพระมหาไพรวัลย์ค่ะไม่รอช้าถ้าใครได้ติดตามไลฟ์สดใช่ไหมคะก็มีการโพสต์ในเพจไพรวัลย์วรรณบุตรโต้กลับทันทีระบุว่า ฤกษ์ที่ดีคือฤกษ์ จุดจุดจุดเนี่ยแหละค่ะเนี่ยนะที่เขาบอกนะคะนี่ค่ะที่เป็น คำตอบของเขาอะนะคะโดยระบุว่าฤกษ์สึกหรือไม่สึกมีหรือเปล่าไม่รู้นะครับแต่ฤกษ์จุดจุดเห็นได้โดยทั่วไปโดยเฉพาะกับพวกหัวงอกที่ว่างงานแล้วก็ลูกหลานไม่เอาใจใส่ดูแลประมาณนี้มีการขยายความด้วยนะคะนี่ค่ะแล้วก็บอกว่าปล.ซินแสที่มีมารยาทและความรู้เขาจะถือมากนะครับคือเขาจะไม่ดูดวงใครมั่วซั่วโดยเฉพาะที่เจ้าตัวเขาไม่ได้ออกปากขอให้ดูนอกจากนี้ยังคอมเมนต์เพิ่มเติมว่าฤกษ์ที่ดีคือฤกษ์จุดจุดจุดขอบคุณครับท่านผู้ชมคงจะเห็นแล้วนะคะว่าทิดไพรวัลย์นั้นพิมพ์ว่าอย่างไรนะคะนี่ต้องบอกว่าเป็นแคปชั่นที่แซบได้ใช่ไหมคะเพราะว่าไม่ใช่อดีตพระแล้วนี่เป็นทิดไพรวัลย์ สำหรับทิดไพรวัลย์เนี่ยเรียกว่าหลังสึกออกมาโอ้ยแบบแรงแบบฉุดไม่อยู่เลยนะคะมีข่าวว่านี่งานเขาก็เยอะนะเพราะมีสินค้ามาต่อคิวกว่า20ชิ้นล่าสุดก็ได้รับเป็นพรีเซนเตอร์ในกลุ่มผลิตภัณฑ์เซรั่มแบรนด์ดังจากเกาหลีประกบคู่กับดาราสาวสวยเลยแถวหน้าของไทยเรียกว่าใช้ภาษาวัยรุ่นเลยนะจึงไม่ไหวแล้วจริงๆจึงไม่ไหวแล้วจริงๆนะคะสำหรับทิดไพรวัลย์นี่ค่ะก็ตั้งแต่สึกออกมานี่ก็จะเห็นข่าวของทิดไพรวัลย์เนี่ยเกือบทุกวันเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นประเด็นในเรื่องต่างๆอ่ะก็ต้องว่ากันไปนะคะ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube Matichon TV เพียงแค่สแกน QR Code ได้เลยครับ